สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องไอยิปเจ็ดอากาศทีวี
จังหวะนี้แหละ แอบเปิด Messenger
อากาศ
อืม
ทำอะไร
ยัง เปล่า
โอเคปิดลานจอดรถเรียบร้อย ถึงบ้านนี้มีการอัปเดตใหม่ก็ไม่รู้ให้ ก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้โอเคเรียบร้อยอุ้ย เอาอีกแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะไม่ให้มันติดอ่ะ บ้านโคตรเลยบ้านอย่างนี้ไม่น่าเสกมาเลยแต่ว่าน่ารักดีอ่ะมีสนามใหญ่ แต่ว่าเล็กไปหน่อย
นี่ให้ไว้ทำอะไรฟะ ภาษาอังกฤษติ๊กยูเพื่อน โอเค
เธอมีหนึ่งใจไม่ให้หนึ่งสองเดือนโอ้โห บันไดแบบนี้ใครขึ้นได้นะ โอ้โหมีสองเตียงนั่งนอนได้สี่คนแล้วนอนกันใครเนี่ย นอนกับใครก็ไม่รู้เอ้า
ตัดนานมากเลย คุณเข้าใจเขาตัดเอง
คืออะไรเนี่ย
เข้าใจเขาบอกตัดนานมาก
แล้วนี่มันกระจกเหรอฮะ สลัดแล้วที่นี่ก็ไม่มีของเกมของเรา เซ็นของสล็อต บ้านนี้ก็คิดว่าทุกบ้านมันจะมีเครื่องเกมไหมไม่มีอ่ะ โอ้ถ้ารอ10 นาทีเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้อึดอัดแน่ตาย เอ้าล็อกบ้าน คิดว่ายังนอนข้างล่างยังดีกว่า สลัดชอบเวลานี้ที่สุด ชอบเวลานี้เหรอ เวลานี้คือเวลาไหนเฮ้ยอย่าเอาเสื้อออกได้ไหมอ่ะทำไมเหรอ ขอร้อง ก็ได้สลัด โอ้โห ชัดเจนเซ็นเซอร์ปึ๊บ จะดินดูดิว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 สลัดไม่โป๊ไปใช่ไหม ดิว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 ไม่โป๊ไปหรอก
แต่แล้วมันแอบดูเธอแล้วเอาเดี๋ยวนี้
อะไร
เราพยายามแค่ให้เธอโป๊กว่านี้ฉันรู้
อ๋อจ้ะ เฮ้ยฉันใส่เสื้อ ถ้าใส่เสื้อมันมองไม่เห็นอะไรแต่มันชอบแช่
เดี๋ยวก็ฮุกนี้จะเสียรักโง่
สารักโง่ที่ไหนฉันไม่โง่ฉันฉลาด
ไม่เรื่อง อ๋อก็เรียกว่ารถ ที่เขา
ไม่เข้าใจความหมาย ขี้ขาวคืออะไรอ่ะ
งี่เง่าอะยก สล็อตงี่เง่า
เดี๋ยวก่อนสารัตไม่เคยงี่เง่าขนาดนั้น
สล็อตโง่
ว่าสารัตไม่เคยโง่ขนาดนั้น
สล็อตแงะ
สารัตไม่เคยแย่ขนาดนั้น อย่ามาตัวสารัตให้ยากเลย
สล็อตขนน้อย
สารัตคนแย่จะตาย
เดี๋ยวสล็อตมันต้องขนน้อยอยู่แล้วเนาะ
นะ
มันไม่ใช่สล็อตขนยาวหรอกเธอเองพูดทำไม ต่อต้านเต็มมือเองนะ
ไม่เป็นไรหรอกคือ มียึดเปิน ยึดเปินสาระไม่เห็นรอยเลยเอาไปเดินเล่นข้างนอกก็น่าจะถือไปด้วยก็ยังดีนะ รีบไปอ่านนะดีกว่าแค่อันชินไมแมนแล้ว นี่สนามฟุตบอลเอ้ยสลัด มาข้างนอก เอ๊ะตอนนี้แอบนอนแถวนี้ทุกคนเนี่ย เฮ้ยตรงนี้กระจกนี่น้องเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรแบบเฮ้ยวันไหน ฮัลโหล วันไหน เพื่อ มันจะเล่นที่นี่เดินเล่นที่บ้านหลังนี้ดีกว่า โอ้ยไม่ได้ ตัวเราทำไม่ปีนไม่ได้หรอ โอเคได้แล้วนะคะ ปึ๊บโอ้โหมันน่ากำลังคาสล็อต คาลัด เห็นแค่ตัวจักร ผู้หญิงคนนั้นนี่นะที่เราเจอตอนนั้นน่ะสล็อต เห็นไหม เสื้อตรงนั้นน่ะ เสื้อสีน้ำตาลตอนนั้นนะคะเดี๋ยวเราส่องกล้องส่องทางไกลดีกว่าเดี๋ยวเราทำให้ดู นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะคนเสื้อดำคนเสื้อน้ำตาลคนนี้นะคะ เขามาขอให้เราอ่ะเปลี่ยนชุดกับเขาเดี๋ยว ให้เขาอ่ะเขาบอกให้เราอ่ะแกล้งเป็นเรานะคะก่อนที่หนูจะหายเฮ้ย VIP สองคนนี้เป็น VIP ทั้งคู่เลยนะคะสงสัยเป็นเพื่อนกัน โอ้ยเจอ VIP
ไม่ใช่นะ
นี่เจ๋งมากเลยอ่ะ
ตาบอเพียนเข้ามาใกล้กันเลย
VIP สองเยอะๆเลยคืออะไรอ่ะเนสเซอรี่เหรอ เฮ้ย
มีตาบอ มีตาบอ
พ่อตักข้าวอยู่
ก็แต่ไหนพ่อตักผ้าก็เห็นได้ยินเสียงสีพ่อพ่อกำลังขึ้นมาแล้วพูดมาเมื่อกี้
บ้าเปล่า
ไม่ได้ยิน
ขอข้อที่เรียบร้อยแล้ว
แม่บอกพ่อตอนไหนไม่ได้ยินเลยแม้แต่นิดเดียวก็เห็นเธอเดินเข้ามาเลย
อย่าบวกเขาสิ อุ้ยที่ห้องน้ำก็ยังมีกล้องวงจรปิดนะคะเดี๋ยวเรามาสำรวจกัน เฮ้ย เดี๋ยวกันทุกคนเราเจออะไรสักอย่าง ใครนั่นน่ะ เอ้ารูมี่สิ โอ้รูมี่ รูมี่ โอเคตายไปเรียบร้อยนะคะเอ้าไม่ตายอ่ะ ออกไปเลยไปชิว เอ้า ล็อกไปเรียบร้อย เนี่ยต้องล็อกบ้านไว้ละ ล็อกบ้านไว้จึ๊ก
มันจะมาปล้นบ้านใช่ไหม
เขาจะมาปล้นบ้านอ้าวเด็กเขารู้หากันจนหนูล็อกประตูบ้านแล้ว
มันพวกโจรอ่ะมันทะลุได้มั้ง
ไม่ใช่ไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นโจร
เขาคงทำอาชีพโจรแบบลับๆ
นี่แหละล้างไว้เรียบร้อย
น้องแบนเร็วแบนเร็วตามเลย
แบนไม่ได้มาบอกแบนไม่ได้
What the fuck มันอยู่ในบ้านเธอ
จะอ่ะโอ้มาได้ไงอ่ะ มันบอกแบนไม่ได้
เขาคงเป็น VIP มาก็เลยแบนไม่ได้
ไม่ มีเขียนที่เป็น VIP
บางคนที่ไม่มี VIP ฉันก็เคยเห็นนะเขาไม่ต้องเขียน VIP เขาก็รู้เขาก็เป็น VIP แล้ว
คนที่เข้ามาในบ้านฉันน่ะไม่สามารถน็อตรูบี้ได้ทุกคนเลยอ่ะ
What the fuck จะบักแน่
ไม่
อันนี้จะบัก
นี่แบนเปล่า
นี่ฉันเป็นแผนนะ
เดรูมี่เรียบร้อย
จะไม่เรียบร้อย
ดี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 ซาลาชอบจัง
ตอนร้อนมันแอบดูไอ้นี่
ซาลาน่ารักจังเลย เย้
แล้วมันแอบดูที่ในเธอนะไอริสดู
ฮะ ฉันใส่บิกินี่
ได้ไงมันดูบิกินี่ทำไมเอามันออก
ไม่เป็นไร ใจยัดเป็นผู้หญิง
มันกำลังลามก แต่เราเป็นผู้ชายฉันไปรู้มาฉันเป็น
ฉันไปตรวจสุขภาพมันมามันเป็นเพศหญิง
ว่าไม่เพศชายฉันรู้เธออย่ามาคุย
แล้วหมอบอกว่าเพศหญิง
หมอคนนั้นก็คือเธอฉันรู้นะหมอใครที่ไหนจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลถ้าไม่มีใครทำอาชีพ โอ้ฉันไม่เนียนหรอกนะ
เซิร์ฟนี่มีแต่คนทำงาน
อะไรนะ
เซิร์ฟนี่มีแต่คนทำงานทำงานอะไรก็ได้
อย่าโกหกไม่มีวันฉันรู้ฉันยังรู้เลยว่า ยังไงแต่ละแมปยังไงก็ไม่มีคนที่จะทำเป็นหมอแม้แต่คนเดียวยกเว้นคนที่มาถ่ายคลิป ดังนั้นเธอนั่นแหละคือคนที่เป็นหมอปลอมโอ้โห ชัดเจนมาก
สืบไปละ สืบมากเกินไป ทำมา8 นาทีแล้วเนี่ย อีก1 นาทีก็ ถ้าเกิดแบบว่า10 นาทีก็คือลิทแบบว่านี่ละ10 นาทีก็สามารถเปลี่ยนมาแล้วโอ้ยทำน้ำจนตัวแฉะหมดแน่เลย ฉลอดอ่ะดิวดิวดิวเดี๋ยวเพิ่งเวลาเปลี่ยนชุด อ่ะเดี๋ยวโอ้ยฉันเจอชุดนักเรียนด้วยน่ารักอ่ะ ถ้าใส่เป็นนี่เสื้อน่ารัก นี่เป็นเสื้อนะคะเดี๋ยวเราหากางเกงดีกว่าอยากได้กางเกงสั้นๆนะ กางเกงสั้นไม่มีหรอ โหยอันนี้ก็ได้แหละป้า ชาลอต ชาลอตเหมียว ชาลอตกลายเป็นแมวแล้วอะกัน จุ๊บเอ้ยแค่ดูฝุ่นนี่นะ เย้ ยูน เราก็หาคอมพิวเตอร์บ้านนี้ไม่เจอนะคะถ้าเกิดใครแบบว่าเคยเล่นแล้วก็เล่นบ้านนี้นะคะ ถ้าช่วยคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะว่าบ้านนี้ทำไง โอ้ยอยากไม่ได้เลย
มันคืออะไร
หลับไม่ได้
ยับไม่ได้ เหรอ
มันยับไม่ได้
โอ้แล้วดูอาหารตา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 ตอมตอมตอม โอ้ความหิวโหย
จะหล่น
ดูถึงความหิวโหยหิวโหยไหมน้อง
ไม่หิว
เพราะเธอกินข้าวไปแล้ว
ถูกต้อง ข้าวผัดปลาแซลมอน
ฉันก็กินข้าวไปแล้วแต่ไม่อิ่ม
ตอนนี้ค่ะเราก็ได้ปิดบ้านปิดไฟหมดแล้วนะคะมันก็มืดแล้วเนอะ นี่ชุดนอนค่ะลิฟ รี ยังมืดป่วนจ๋าวิ่งกันแล้ว ฮ่า ชาลัดจ้าแล้ว เงียวหลับตอน5 โมงเย็น what the fuck
หลับเร็ว
แต่ว่าเครื่องข้างบ้านเราขึ้นบ้านเราอะข้างบ้านเราอะทางซ้ายอะเขาก็หลับตอน5 โมงเย็นนะ เขาหลับตอน5 โมงเย็นเพราะโรงเรียนเขาไกลตอนนี้เขาก็หลับมา5 โมงเย็นเหมือนกันเธอตื่นมาตอนตี 4:05เอาก็หลับตอน5 โมงวะ
ไม่น่าจัดการตัวเองทัน
<laughs> เราก็จะนอนแล้วเราก็จะตื่นตอนตี 5:40
หรือว่าไม่น่าทันอยู่ดี
<laughs> คุณอยากเดินละมือก็แล้วกัน
คุณน่าอะไรนอนระเบอคนเดียวอะ
<laughs> หาตะกาบ ชาลัดง่วงจัง สลองง่วงจังอ้าว10 นาทีแล้วต่อบ้านเลยเดี๋ยวลาบ้านแล้ว <laughs> หัดเธอนะสลัด ไม่รับไม่เอาอุ้ยบ้านคนนี้สวยโคตรๆเลยอย่างน้อย
เป็นคน
มาดู บ้านเขาสวยมากเลยอ่ะเป็นบ้านที่ไม่ได้ล็อกด้วยนะ แต่เราจะลองใช้แบบว่าบ้านที่เราไม่เคยใช้นะ บ้านที่เราไม่เคยใช้บ้านนี้นะบ้านนี้ก็ไม่เคย
เราจะ
บ้านนี้เคยใช้ไปเลย
10 นาทีเปลี่ยนได้หนึ่งครั้ง
ดู
10 นาทียัง
10 นาทีแล้ว
นับยัง
นับแล้ว
ตอนไหน
ตอนไหนก็ไม่รู้
เอ้า เราไม่ได้นับ
อยู่รีบเอาวานแม่มดรีบไปชอบหน้ากลัว กลัวบ้านตัวเอง
เธอเค ยได้แล้วไม่ใช่เหรอเธอเคยทำแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยทำแหละ ก็เป็นแม่มดไงถ้าเกิดเรามีแม่มดอ่ะเราก็จะถ้าเกิดเธอเล่นด้วยกับกัญชาเมียอ่ะอ๋อบ้านนี้เหมือนเราเคยสปาวันแล้วนะคะเป็นบ้านนั้นนี่เอง มันเป็นบ้านที่เราเคยสปาวเมื่อ EP ก่อน มาเที่ยวในเมืองกัน EP 5 เอ้ยไม่เหมือนเดิมนะบันได บ้านก็ไม่เหมือนเดิมเลยสงสัยไม่ใช่บ้านเดิมนะคะ โอ้ไม่ใช่บ้านเดิมจริงด้วยโอ้โหอยากงง ยังหลายห้องโอ้ยห้องนอน สลัดสงสัยวันนี้เราได้งีบแล้วล่ะปิดไฟเลย เดี๋ยวด้านหน้ายังมีไฟอยู่ ปิดไฟเลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีบ้านแป๊บ งั้นเรามาสมสีกันทุกคนอย่าด้า ไม่เริ่มสีสมสีสมสีอ่ะ สวิตเล่าหนึ่งสมเล่าสุดท้ายเจ๊ยัง
จะพูด
โอเค ชมพูก็ได้สมได้สีนี้ไม่เป็นไรหรอก ป้าจะฟุ้งฟิง ไม่อยากได้อะไร
แล้วถ้าอยากได้สีอะไร
ตอนแรกอยากได้สีเขียวมรก
เมื่อกี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ต ไม่ใช่นะสีเขียวอ่อน
โอ้แต่อด
เดี๋ยวค่อยรับ
มันมีโอกาสน้อยนะที่จะได้
เดี๋ยวเกินเหนียว อยากได้เขียวมรกต อันนี้ปิดห้าม่านไปแล้วมั้ง มันใส่ไม่ได้บ้านนี้
ดูอาหารเนาะมีแซลมอนด้วยว่าน่ากิน
ปิดเรียบร้อยแล้ว ขอ ฟรีลูกเปิดจ๋าเดินด้วยกันเถิด ว้ายโยนทิ้งดีกว่าโอ้ยสั่งหงอนน้องไก่โยนทิ้งดีกว่าข้อ แห่จะรัดว่าแล้ว อี ทำอะไรอะ ครับผมฮิฮิเล่นเกมเลยจิ๊บเจ้าไม่เข้าบ้านใหม่ก็เล่นแล้วเหรอ ให้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ ไม่เอา งั้นฉันมาหาคลิปลงคลิปดีกว่า สวัสดีค่ะเราคือนักเกมเมอร์แคสเกมที่มีผู้ติดตาม50คนนะคะ
มั่วเรามีแค่30กว่าคน
เราแค่สมมติ เรามี1 ล้านคนก็ขอบคุณมากเลยนะคะเราจะมารีวิวบ้านใหม่ของเรากันยู ถารัดว่าแล้ว นี่จะเป็นเตียงนอนที่ฉันนอนอยู่นะคะผม และลุกออกค่ะสล็อตก็จะแบบว่าโอ้โห มืดมากเลยนะคะว่าเราปิดไฟอยู่แน่
โอ้
จะดันโดเสียกัน เดี๋ยวโอ้ยอย่าบัง อะไรของคุณนะคุณเอาเรียกว่าบังทำไม
ก็เอาไปบังตัวเองเหมือนกัน ได้แล้วคุณบังตัวเองอะ
มาแล้วนะคะแล้วว่าอยู่ดิ
จะมองกล้องก่อน <laughs> นี่ว่าด้วย
นะคะแล้วเข้ามาอยู่ในห้องน้ำสุดใหม่นะคะแต่ตอนนี้ฉันแต่งตัวอยู่นะคะไม่เพราะว่านอนไปแล้วนะคะเรานอนแค่1 ชั่วโมงนะคะ
กล้วยไหมกล้วยไหม
โอ้เดี๋ยวกล้วยเรา เอากล้วยมาขอร้อง
โปสเตอร์ไหมโปสเตอร์
ไม่เอา
ราคาแค่1 บาท
โอ้โหก็มันนั้นก็คุณให้แห่ละ100อะ ขาดทุนเลย
ซื้อมา แค่0 บาทขายในราคา 1 บาท
โอ้ ย นี่ดู ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องนอนที่ใหญ่มากๆห้องนอนที่ใหญ่มากๆ
ที่เล็กมาก ที่นอนที่เล็กมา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 ก
และห้องน้ำที่โคตรสวย
และห้องน้ำที่โคตรสกปรก
โอ้ ยเธออะไรกันเนี่ย โอ
กลับด้าน้ทุกอย่าง
ไม่ใช่เล่นคำตรงข้าม
เอาไปทำไม
ทำไมอ่ะนั่นเหรอคะ อยู่กระจายกระจายกระจายนะคะบ๊ายบาย
น้ำนี่
ชิง ปิดไฟ โอเคอ่ะ ปิดเรียบร้อยมืดแล้วนะคะผม ชาลัดของยีบ ฟี และนี่ค่ะสาระก็ได้หลับไปแล้วสาระตื่นแล้วเอาเหรอฉันจะอัดคลิปนายอย่าตื่นนายนอนแกล้งไป ฮ่า
อย่านอนแกล้งเลยหลับไปจริงๆเลย
เฮล
มันไม่เป็นไรเหรอ
ไม่ได้ ตอนนี้ซาร่าก็ได้หลับอยู่นะคะ
เนี่ยทำแค่นี้เองมันเป็นอะไร
ซาร่า ตื่นเดี๋ยวนี้
แต่เราทำอะไรนี้
เดี๋ยวอย่าห้าม
เอ้ย
เดี๋ยวโยนใส่แพ็ก
อย่าฟ้องพ่อไลน์พ่อไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนพ่อ
กระเตอเกาออกไปเลยตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจก็บ้าแล้วเจ๊
ดิงดิง
หลวงพ่อตักผ้าแต่ไหน ถึงประตูบ้านแบบนี้ เจ๊ตึง
เอ้ย รักทางเดียวมาก
ก็ล็อกไปล็อกเองให้ก็จะมั่วความผิดว่าเป็นของตัวเองเป็นคนล็อกเองด้วย
ว้ายเดี๋ยว ฉันรีบหาคลิปดีกว่า ตอนนี้เราขาดไป17 นาทีเราไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น What the fuck
โอ้โน
นั่นเราก็แค่มารีวิวบ้านโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยคลิปเนี้ย เราก็เอาไปย้อมสีผมหน่อยดีกว่า
ปกติเราจะลงมาประมาณ5 โมงกว่ายังไม่ถึงด้วยซ้ำ
ตอนนี้กี่โมงอะ
เพิ่งเลิกเรียน
เราเลิกเรียนตอนกี่โมงอะ
บ่าย 3:30เพิ่งเลิกเรียนมา20 นาทีเอง
หรอ แน่ใจนะ
แน่ใจดูตารางเรียนมาแล้วก็ส่งให้ฟ้าใสใน Messenger
ไปหาล้างมือจิ๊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 เสร็จแล้วพี่ อุ้ย แค่ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้เราก็จะออกไปช้อปปิ้งกันนะคะ เฮ้ยออกไปย้อมสีผมแล้วออกไปกินไอติมสล็อต ขี่จักรยานไปขี่จักรยานไปเร็ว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  อย่าเพิ่งกระทวงของร้อง ว่าบอกว่า แตกต่างจากคนอื่นจัง นี่ไปเลยสล็อตพร้อมเว้นนะ แย่แย่ทำอะไรอ๋อ ก็ยากระโดดได้แล้วก็แมน วู้ เล่นตรงไอ้ตรงขอบนะคะว้า หนูเคยเจ็บตัวเลย ไปตรวจโรงพยาบาลหน่อยไหม นี่คือตีสาม ตีสามออกมาทำไมนี่เช้าแล้วอะเฮ้อ เร็วๆมันจะไฟแดงเว้น โอ้ ไม่โอ้โหย ไม่รอซิ่งทานไปเลย นี่คนขับแท็กซี่ด้วยนะคะ ใส่หน้าเด็กแว้นเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วนี่เขาอัปเดตใหม่นะคะเราสามารถเช่าพื้นที่บ้านได้แต่ว่าโคตรแทนเลยอะ เราให้เอากระมิ่งเงินก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอามาเติม
อย่าว่าแต่ฉันเลยถึงแม้ฉันจะมีตังค์ในนี้แต่ฉันยังไม่ได้ลงทะเบียน
ก็ลงสิ
ไม่รู้เลขบัญชี
แล้วหาแม่สิ
แม่คงไม่อนุญาต
แม่คงอนุญาต นั่นมาสุ่มสีผมกัน
เป็นสีแบบมั่วๆไปเลย
สีม่วงไม่เอาสุ่มอีกรอบนึง สีเขียวอ่อนไม่เอา
อุ้ยรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายสีม่วง
เย้เปลี่ยนเลยนะ
เง่ ชาลาดกลายเป็นผมสีม่วงเลยอ่ะ ชาลาว่าเราใส่ชุดสีม่วงน่าจะคู่กันนะ จาลาด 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 ย้อนสีผมใหม่ดีกว่า เอามาส่งสีผมอีกรอบนึงเอาจะไม่ได้ลืมไปเราเลือกชุดอยู่
โอ้รู้แล้วตอนนี้พี่แป้งคุยกับเพื่อนๆได้โดยที่แบบเรามองไม่เห็นน่ะพี่แป้งใช้ Messenger โทรหากันไง แล้วเราก็ปิดแชร์หน้าจอ้แบบนี้ทุกคนก็ไม่รู้แล้ว
โอ สีเหลืองไม่เอา นะ เอาคนที่เราเจอนี่
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
เราสุ่มให้สีเหลือง ถ้าเราไม่
เพื่อสีเหลืองอ่อนเนื้อ
สบายเชนเหรอ ชีงั้นเราขอจบเพียงเท่านี้ตอนที่เรามาย้อมสีผมนะคะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย